จากบ้านไหนคะ
บ้านสั่นครับ
บ้านสันบ้านสันนี่เอวดี บ้านไหนคะ
บ้านน้องสั่น
บ้านน้องสันมาคู่เลย วันวันคงไม่ทำอะไรซ้อมเต้นอย่างเดียว หันหน้าเข้าหากันค่ะ เพลงมา เย้เย้เย้ เฮ้ยยาสุเซนมาสุยาสุเซนมาเย้ go one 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 two พอพอ แนะนำจากหัวใจนะคะ เวลาไปดูคอนเสิร์ตไปม่วนซื่นครั้งต่อไปไปเป็นกลุ่มนะ ไปกันเยอะๆโดยเฉพาะเราเนี่ย โดยเฉพาะเราอ่ะ ไปกันเยอะๆเข้าใจว่า มา พ่อ ไม่ ไปอยู่ตรงกลางไปอยู่ตรงกลาง ยอมรับว่าเต้นดี แม่เขาเรียกชื่อเราเหรอ อ๋อเรียกน้องซัน มึงทำอย่างนี้ทำไม ถ้าอยากได้เสื้อให้เลยสองตัวแต่ต้องเต้นแบบไม่ยอม ดนตรีมา เดี๋ยว มึงมองหาใคร มองหาใคร
ไม่ได้บอก
อ๋อมันเป็นท่าของมัน ไปแต่คอตั้งแต่คอลงมาถึงเท้าไม่ให้กระดิกเพลงมา มึงเครียดใช่ไหม เครียดใช่ไหมพี่ถามจริง อ่ะเครียดไหม
ก็เมื่อกี้พี่ตุ๊กกี้บอกตั้งแต่คอยันเท้าไม่ต้องกระดิกผมก็ยืนตรงเลยครับ
เออ เอาข้างบนกระดิกข้างบนกระดิก
อ๋อโอเคเอานะ
ดนตรีมา พอ ไปหลายๆคนนะ งานบุญงานบวชงานวัดงานกาชาดแม้กระทั่งงานบขสโคราชไปกันสิบยี่สิบเลยนะ รักด้วยหัวใจถึงบอกนะ โอเคไหมปรบมือค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณนคสมากๆนะคะให้เรามาร่วมสนุกกันทิ้งท้ายจากตุ๊กกี้โชว์ด้วยเพลงเพลงนี้นางสาวสาว